ลุงเชิดงานหนัก ล่าสุดต้องช่วยแม่เจนนี่อีกหนึ่ง หลังยูจินงอแงมาก ลุงเชิดออกเดินสายเยี่ยมละอ่อนน้อยทั่วประเทศ ล่าสุดมาถึงบ้านน้องยูจิน ลูกสาวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แค่เรียกชื่อหยุดร้องฮึบ ดั่งกดปุ่มหยุด โดยล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เผยคลิปโมเมนต์นาทีลุงเชิดมาหาลูกสาวน้องยูจิน ที่กำลังร้องไห้งอแง พอเจ้าตัวเรียกชื่อลุงเชิดปั๊บหยุดร้องปุ๊บนอกจากนี้ลุงเชิดยังมาเยี่ยมในโอกาสที่ลูกสาวไม่ยอมวางโทรศัพท์ พอคุณแม่บอกจะฟ้องลุงเชิด น้องยูจินถึงกับวางโทรศัพท์ทันที ทำเอาแม่ๆในออนไลน์ใจละลายสุดเอ็นดู สำหรับลุงเชิดชื่อนี้โด่งดังในโลกออนไลน์จากคลิปคุณแม่ท่านหนึ่งที่กำลังกล่อมลูกนอนแต่ลูกงอแง จึงได้ทำการเสกลุงเชิดขึ้นมาจากอากาศ ทำทีคุยกับลุงเชิดไปเรื่อยๆ จนลูกหยุดร้องและกลายเป็นคลิปไวรัล ขณะที่อภินิหารลุงเชิดได้เกิดขึ้นอีกหลายบ้านเมื่อแม่ลูกอ่อนคนอื่นๆ ลองใช้วิธีเรียกลุงเชิดแล้วได้ผลลัพธ์แบบเดียวกัน ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ